เจอแล้ว เขาเจอแล้วเว้ย นี่แหละ คนนี้เลย ครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาผ่าพื้นฐานและพื้นดวงนะครับของการเจอเนื้อคู่ของ suga BTS นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมให้กับโหรโอปป้านะมาเลยครับและอย่าลืมนะครับแชร์ไปเยอะนะแชร์ไปใน Twitter แชร์ไปใน TikTok แชร์ได้เลยนะครับผม open ให้คุณแชร์ได้เต็มที่นะครับที่สำคัญเลยครับอยากรู้ว่าผมแม่นไม่แม่นยังไงลองไปหาแฮชแท็กว่าโหรโอป้าดูนะครับผมผมผ่าพื้นฐานและพื้นดวงของศิลปินเกาหลีนะครับดังนั้นคุณสามารถดูได้เลยนะครับผมโอเคในหลายๆคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยผมทำแบบเต็มที่เลยนะนะครับเอาพื้นฐานและพื้นดวงนะครับมาจากเนี่ยครับก็ไม่ว่าจะเป็นใน Google หรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของแฟนๆนะส่งมาให้ผมผมทำการดูแบบเต็มที่ที่สำคัญเลยนะใครอยากจะรู้พื้นฐานและพื้นดวงของตัวคุณเองนะครับ ไลน์ at sign royal number มาเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานการเรียนทำอาชีพอะไรแล้วถึงจะเหมาะสมกับตัวคุณเองคุณจะวางแผนในอนาคตยังไงคุณจะออดิชั่นผ่านหรือเปล่าผมมีคำตอบครับเพราะโหรโอป้าคนนี้ครับไม่แม่นแต่ไม่พลาด มินยุนกินะครับผมหรือ suga BTS นะครับดังนั้นตัว suga เองเนี่ย เราเห็นความสามารถเขาแบบสุดยอดเราได้ดูในผ่าพื้นดวงไปหมดแล้วทีนี้มาในมุมของการเจอเนื้อคู่ของ suga นะ การเจอเนื้อคู่ของ suga เนี่ยถ้านับจริงๆแล้วคือเขาเกิดวันที่เก้ามีนาในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผม เก้ามีนาพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ดังนั้น ในพื้นฐานในปีนั้นน่ะมันเป็นมันนับกันจริงๆคือนับเป็นปีระกาโอเคนับเป็นปีระกานะแต่ว่าในดิถีของเขาอ่ะมันเป็นดิถีที่เขาเป็นคนธาตุดินและเป็นปีฉลู ดังนั้นในการเจอเนื้อคู่เนี่ยมันแจกแจงออกมาทั้งหมดเลยว่าด้วย character ของเขาเนี่ยถ้านับกันจริงๆเนี่ยคือเราไม่เห็นเวลาเราอาจจะไม่รู้ว่าเวลาของเขาเนี่ยเอ่อมันเป็นธาตุที่แบบมันเป็นธาตุส่งเสริมเขาด้วยหรือเปล่านะครับดังนั้นถ้าเกิดนับกันจริงๆแล้วเนี่ยในการเจอเนื้อคู่หลักของการวิเคราะห์ของการเจอเนื้อคู่เนี่ยเราจะวิเคราะห์โดยการที่เราดูว่าตัวแปรของเขาอ่ะมันจะเป็นลักษณะของการเป็นธาตุที่เป็นลักษณะของการเนี่ยจะเป็นธาตุส่งเสริมอ่ะน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับหรือตัวเขาไปพิฆาตใครน่าจะเป็นเรื่องที่ดีถ้านับเอาจริงๆแล้วอ่ะณตอนนี้นะถ้าดูกันจริงๆเลยตัว suga ที่จะสามารถจะ เจอเนื้อคู่นะ character ของเนื้อคู่นะครับจะเป็นเหมือนคนธาตุไฟเว้ย เป็นความร้อนนะครับด้วยด้วยความที่เขาเป็นคนดิถีคนธาตุดินเนี่ยเป็นคนธาตุดินแบบ ดินเล็กคือดินเล็กแบบดินร่วนดินทรายอะไรแบบนี้นะดังนั้นในลักษณะของเขาเนี่ยมันจะเจอเนี่ยมันเจอแบบเป็นลักษณะที่ว่า เฮ้ยสบายอกสบายใจจังเลยคนนี้ที่แบบว่าเป็นแบบคือฉันมีแนวความคิดแบบนี้แต่คนนี้เหมือนมาจี้ให้ฉันน่ะต้องลุกมาทำอะไรสักอย่าง ต้องรู้สึกว่าต้องกระตือรือร้นให้มากต้อง energy ให้เยอะเออเพราะแบบมันเหมือนแบบมันโดนจี้กันโดนจี้เข้ามาแล้วมันส่งเสริมมัน rise ขึ้นมาดังนั้น ในลักษณะแบบนี้เนื้อคู่ของเขาเนี่ยจะเป็นอันดับแรกเลยนะจะดูว่าเป็นเหมือนลักษณะคนธาตุไฟที่เป็นลักษณะของคนธาตุไฟใหญ่ แล้วก็เป็นธาตุไฟแบบเหมือนดวงอาทิตย์ได้นะครับทำให้ดินมันมันร่วนมันร้อนนะฮะมันระอุขึ้นมานะครับมันเลยทำให้เกิดแบบเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิด energy ที่ทำเรื่องอื่นๆต่อไปได้ดังนั้นในมุมแบบนี้อ่าเป็นมุมของถ้าเป็นสไตล์นะถ้าเป็นสไตล์ผู้หญิงเนี่ยแน่นอนครับคือทำอะไรอะทำเร็ว นะครับคล่องตัว action ดี action เต็มที่เต้นเก่งร้องเก่งเสียงแบบจะใสมันเลยแบบอะไรแบบนี้เลยนะแล้วก็สำคัญเลยคือเล่นได้ทั้งเมโลดี้ทั้งโน้ตสูงโน้ตต่ำนะถ้าเป็นแบบถ้าเป็นนักศึกษาของนักร้องแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักศึกษาของคนที่แบบทำงานนะครับจะเป็นสายของการใช้สมอง ใช้หัวคิดแล้วก็สำคัญเลย creativity เยอะมากดังนั้นเป็นแรงกระตุ้นในสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา ทีนี้มาอีกมุมหนึ่งก็จะเจอถ้าไปเจอเนื้อคู่ก็จะไปเจอเนื้อคู่ที่แบบมันลักษณะของการที่ว่าลื่นไหลเหมือนธาตุน้ำเป็นคนที่แบบเล่นหูเล่นตาเสน่ห์แพรวๆพูดไม่หยุดพูดได้ทั้งวันคุยเก่งอะไรแบบนี้เนี่ยนี่คือพื้นฐานของเนื้อคู่ของชูก้ามันจะออกมาด้วยด้วยด้วยรูปแบบที่เป็นแบบนี้ด้วยดังนั้นในสิ่งสำคัญมันจะเจอและมันจะเกิดในในเรื่องราวที่เป็นแบบนี้ถ้านับเอาจริงๆผมเราไม่ได้ฟันนะว่าเขาจะต้องเจอเป็นใครแต่เราจะเจอเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาจะมีโอกาสได้เจอคนเหล่านั้นเนี่ย มันจะทำให้ตัวเขามีการเปลี่ยนแปลงในบางอย่างคุณจะเห็นได้ชัดเลยณวันนั้นน่ะบอกตามตรงเลยนะ คือจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของชูก้าแบบเฮ้ยมัน มันมีอะไรวะมันมีความรักเหรอมันความรักมันทำให้เขาสวยงามแบบนั้นเหรอมันจะเจอแบบนั้นเลยนะ อ่ะทีนี้นับกันจริงๆเลย เราคุยกันแบบเปิดเปิดเลย เจอเนื้อคู่ของชูก้าจะเจอเมื่อไหร่เจอเนื้อคู่ของชูก้าฟันได้เลยนะ มี period ของการได้เจอเนี่ยมี frequency ของความถี่อ่ะในช่วงปลายปีเสมอ บอกเลยโอกาสของการเจอ เจอปลายปีเสมอนะครับ พฤศจิกาธันวามกราอะไรแบบเนี้ยเออมันจะเป็นช่วงปลายปลายปีและสำคัญเลยมีโอกาสได้เจอเนี่ยในสองปีที่แล้ว เออเอาโทษทีมันจะเป็นแบบว่าใช่สองปีที่แล้วคือปีปีที่แล้วปีนี้เออจะเป็นมีโอกาสอย่างเงี้ยนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่มีโอกาสได้เจอนะสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีโอกาสเจอมันมีแบบมันมีความควบแน่นแบบนั้นอยู่ ทีนี้ทีนี้ทีนี้มาดูว่าแล้วจังหวะของเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันเจอมันเจอเมื่อไหร่มันต้องเจอตั้งแต่ตอนที่เขาอายุยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดเว้ย ดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เขามีโอกาสเจอได้เพราะหนอนสายสิบปีเป็นตัวส่งเสริมเขาแน่นอนไม่เจอตอนนี้ไม่รู้จะเจอตอนไหนแล้วเข้าใจป่ะ ทีนี้มาในมุมของปีบ้างในปีพศสองพันห้า ร้อยหกสิบสาม เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีเจอ หกสิบสี่ มีเจอ ที่สำคัญเลยถ้านับตามธาตุ หกสิบห้า เว้ย มีโอกาสเจอด้วย ดังนั้นจะเจอในรูปแบบไหน เดี๋ยวจะมาขยายความในมุมนั้นกัน แต่ทีนี้บอกว่า เฮ้ย ชูก้ามันเจอตั้งแต่ตอนไหน ผมบอกเลย ขออนุญาตไล่ปี ถ้านับเอาจริงๆนะ หกสิบสอง มันช่วงดูใจ แต่ถ้าเจอแล้วรู้สึกว่าโอเค คือ หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า จะเป็นแบบนี้เลยนะ หกสิบสอง บางทีแบบเหมือนเจอแล้ว เฮ้ย เหมือนเราเจอ เจอ เจอคนรักอะ เจอ เจอตกหลุมรักอะ คนนี้ว่ะ เนี่ยแหละ เออ อันนี้ energy มันจะเจอแบบนี้เว้ย ดังนั้นในรูปแบบนี้ทุกคน มันจะเจอในรูปแบบแบบ เฮ้ย มันได้เหรอวะ เออ มันเจอแล้ว นั่นแหละ เออ นะครับ โอเค ทีนี้มาดูในมุมของลักษณะของการเจอนะ แล้วก็ลักษณะท่าทางภาพรวมออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร อยากรู้ใช่ไหม อ่า มาดูเลยจ้ะ ภาพรวมของ คนรักคู่ครองของ suga BTS เป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวดูจากแบบเป็นภาพรวมเป็น character เลยนะ อันดับแรกเลย เป็นคนที่สอน suga ได้ ให้รู้จัก ให้รู้จักว่าเนี่ยชีวิตคืออะไร ได้เจอในมุมมองใหม่ๆ เป็นเหมือนผู้นำด้วยเว้ยแอบโกงเมียเหรอไม่ใช่หรอก เออ แอบโกง แอบโกงแฟนเหรอ ไม่ใช่นะ เออ มันเป็นแบบนั้นเว้ย มัน มันหมายถึงว่าตัวคนนี้จะเป็นเหมือนเป็นผู้นำคอยจัดการให้ คอยแนะนำแนวทางให้ character มันอาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะมีพื้นฐานของการที่มีอาวุโสกว่าด้วยซ้ำ น่าจะมีแบบนั้นด้วยนะ ต่อมาครับ character เออ เรื่องอาวุโสเนี่ยยืนยันเลยนะว่าถ้าได้ไพ่แบบนี้ออกมานี่คือแน่ๆ อาวุโส โอกาสอาวุโสเนี่ยมีนะครับ ชอบคนชอบคนที่สูงวัยกว่า ดังนั้นก็จะมีโอกาสแบบนี้ด้วย หรือมีโอกาสการที่ว่ามันไม่ใช่แค่สูงวัย มันอาจจะเป็นที่ว่า มีคุณวุฒิที่สูงกว่า สูงกว่าเช่นอะไร ประสบการณ์ อ่า อ่า การร่ำเรียน อ่า เรื่องของวิธีการ เรื่องของการจัดการที่สูงกว่า หรือเป็น professional มากกว่าด้วยนะครับ นี่จะเป็นในมุมนี้นะ อ่า แล้วก็สำคัญเลยครับ คนคนนี้นะฮะ จะแนะนำจะเป็นคนที่อันดับแรกเลย ยังยังคงยืนยันว่าจะน่าจะเป็นคนลักษณะคนธาตุไฟกึ่งธาตุน้ำที่ที่มีการรวมกันและ balance คุยเก่ง แนะนำเก่ง แล้วก็มันหมายถึงว่ามันดึง energy ของ suga ออกมาแบบได้ออกมาได้เยอะมาก ดังนั้นคนคนนี้จะเป็นผู้หญิงผมยาว สูงวัย แล้วก็ในตาคมน่ารัก เออ จะเป็นแบบนี้ดีกว่า แล้วก็สำคัญเลย สีผิว น่าจะออกมาได้เป็นลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นสีผิวที่ค่อนข้างจะแตกต่างกัน อืม อาจจะเป็นสีผิวที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นด้วย หรือด้วยชนชาติที่แตกต่างกันด้วย ก็มีโอกาสแบบนั้นด้วยนะ อ่ะ นี่คือภาพรวมของเนื้อคู่ของ suga BTS ทีนี้เรามาดูกันว่าในพื้นฐานของชูก้าเนี่ย เจอเนื้อคู่เนี่ยเจอ period เป็นลักษณะแบบอ่าลักษณะของการเจอสถานการณ์แบบไหนสถานการณ์ของการเจอเนื้อคู่ของ suga BTS นะนะ ดูซิ อันดับแรกเลยคือ น่าจะเจอตอนสภาพที่จิตใจตัวเองอ่ะค่อนข้างย่ำแย่หรือเหนื่อยอะไรมากๆอืมจะเป็นจากใจในที่ของการที่แบบเหมือนเหนื่อยแล้วแบบงอแงแล้วแบบอยากให้คนดูแลแล้วคนนี้มันเข้ามาแบบเหมือนดูแลพอดีอะไรแบบเนี้ยนะครับผมอ่าอันดับที่สอง เป็นช่วงเวลาของการเดินทางเป็นช่วงเวลาของการที่แบบยังคงต้องยังคงต้องมีความเสี่ยงกับการที่แบบเออออกไปจัดการการทำงานทำอะไรที่แบบคือทุกๆการการทำงานของทุกๆการทำงานของโลกใบนี้แม่งคือความเสี่ยงหมดเว้ยมันไม่มีอะไรมันไม่ได้มีความร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่มันหมายถึงว่ามันต้องมีสติดังนั้นมันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบเหมือนไม่อยู่กับร่องรอยหรือแบบไม่อยู่เนื้อตัวหรือว่าโดนป้ายยาเหรอไม่ใช่นะมันจะเป็นแบบช่วงเวลาที่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอมันเป็นมันเป็นไพ่ที่มัน relate กันอยู่นะต่อมาครับ เป็นเรื่องเวลาของการเดินทางร่วมกัน ผมพูดเลยเนี่ยไพ่ของการเดินทางมันมีมันมีหนึ่งมาสองใบอ่ะแสดงว่าต้องเกิดจากการเดินทางร่วมกันและออกไปจัดการอะไรบางอย่างร่วมกัน นี่คือพื้นฐานของสถานการณ์ที่ชูก้าจะเจอเนื้อคู่ในช่วงเวลานั้นๆทำงานร่วมกันออกเดินทางร่วมกัน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยแบบว่าแบบ เหมือนหลุดสติเพราะเหนื่อยความเหนื่อยความยากลำบากอะไรแบบนี้ในช่วงเวลานั้นๆนะนี่คือพื้นฐานของเขาครับ อย่าลืมนะครับมาถึงตรงนี้รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญแชร์ไปเยอะเลยนะครับและแฮชแท็กนะครับว่าโหรโอปป้านะที่สำคัญเลยครับผมใครอยากจะปรึกษาในพื้นฐานและพื้นดวงของตัวคุณเองนะครับผมเหมือนที่ผมทำให้กับศิลปินเนี่ยแหละนะครับมาเลยครับ ไลน์ at sign royal number มาได้เลยนะครับผม ไลน์ at sign มี at sign ด้วยนะครับผมที่สำคัญใครอยากจะรู้ทางด้านเรื่องของว่าอนาคตอาชีพทำอะไรเหมาะสมการเรียนของเราเหมาะสมหรือเปล่าแม้แต่คู่ครองและความรักของคุณ มาเลยครับ ไลน์ at sign royal number มาได้เลยนะโหรโอป้าคนเดียวในประเทศไทยที่ผ่าพื้นฐานและพื้นดวงศิลปินเกาหลีไม่แม่นครับแต่ไม่พลาด